ปังปังมันหมานเด้อวันนี้เด้อ มือดีวัดดี ลำลำรวยรวย จวดแล้วมือนี้จวด ทีมงานเสียเร่นะครับ เสียเร่ จวดแล้ววันนี้ สุดยอดแล้ว จวดจ้า มันมันจะสิบตันเด้อมื้อนี้นะครับสิบตันเด้อมื้อนี้ ขอราคาจัก สิบบาทเด้อมื้อนี้เด้อ ขอจักสิบตัน มันมัน จวดแล้วจวดแล้ว เอาเลยมื้อนี้ปวดเล่งเกี่ยวกันพายุหิมะแล้ว พายุหิเขาแล้ว เล่งเกี่ยวกันหาเลยอ่ะ ปวดเจ้าหนึ่ง งามกว่าเขาปีนี้ไหม สุดยอดเลยเดียว เดี๋ยวเลย อืม คูโบต้ายังได้หลาย สุดยอดจริงๆครับ จวดครับจวด จวดครับจวด เดี๋ยว ปังปังมันหมานรวยๆครับสาธุ